นี่ค่ะ เขาเริ่มมาติดป้ายสัญญาณจราจรแล้วนะคะ ตรงนี้คือติดคำว่าลดความเร็วเขตโรงเรียน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ลดความเร็วเหลือแค่ 30 นะคะ ตรงนี้ ก็อยากให้ทุกคนเคารพกฎจราจรค่ะ เพราะว่าตรงนี้เป็นหน้าโรงเรียนเลยค่ะ แล้วก็เป็นทางแยกด้วยนะคะ เนี่ยทางแยกมาตรงนี้ แล้วแยกนั้นก็คือเข้าโรงเรียน แล้วก็มีอีกแยกหนึ่งค่ะ ที่มีป้ายสีเหลืองนะคะ ก็เป็นทางเข้าหมู่บ้านนะคะ ก็มันค่อนข้างจะหลายแยกค่ะ ก็ติดป้ายแบบนี้ก็รู้สึกว่าใช่เลยค่ะ ชอบเลยค่ะ ถูกใจเราคนที่อยู่ในพื้นที่นะคะ เพราะว่าบริเวณนี้รถจะแซงกันเยอะมากเลยค่ะ แซงกันหน้าโรงเรียนเลยค่ะ เยอะมาก ส่วนมากแซงหน้าบ้านเราเลยค่ะ ทุกวันเลยค่ะ นี่ค่ะ พอเห็นป้ายนี้ก็ถูกใจเราค่ะ แล้วก็อยากให้ทำแบบตีเส้นนะคะ ตีเส้นที่มันคล้ายลูกระนาบนะคะ ที่มันไปชะลอความเร็วรถนะคะ อยากให้มีเส้นนั้นด้วยนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วหนึ่งป้าย ก็เหลืออีกนี้ค่ะ หนึ่งป้าย แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งโน้นก็มี เพราะว่าฝั่งนั้นก็เป็นสี่แยกค่ะ สี่แยกนั้นก็รถชนตาย คนตายไปแล้วหนึ่งศพนะคะ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก ตอนนี้ก็จะมีป้ายแล้ว แล้วก็ต้นไม้ก็คือตัดออกหมดแล้ว ก็คิดว่าทุกคนจะใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ให้ชมแค่นี้นะคะ